สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับ BT Big Tiger นะครับผม บรรยากาศเช้าๆจังซี่เนาะ อากาศกำลังเย็นๆนะฮะ เอาไปตลาดกันดีกว่านะครับผมเพราะนี่คือรายการ โอเคนะครับมื้อนี้ คิดอยากกินต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะฮะเดี๋ยวไปตลาดกันก่อน นะครับผมไป โอเคครับผมนะฮะหลังจากที่เราไปตลาดนะครับเราได้วัตถุดิบมาก็คือ อันนี้เป็นกระดูกอ่อนนะฮะ
Okay.
เป็นหมูแบบกระดูกอ่อนนะครับผม ก็จะมีบักนาวนะครับ เครื่องต้มยำก็จะมีข่าอันนี้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมแล้วก็ผักหอมก็จะมี อย่างก็ผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็มีไข่ สงสัยละติ ไข่เอาไว้ใส่เฮ็ดหยังนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามชมกันนะครับผมสำหรับเครื่องปรุงก็จะมีบัก มีพริกป่นนะครับผมมีข้าวคั่วนะครับ น้ำปลาผงชูรสนะครับ เกลือนะครับผมเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับผม เอาละครับผมมาถึงขั้นตอนการเฮ็ดเนาะเราก็เอาหม้อตั้งไฟนะครับใส่น้ำลงไปนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผม จะใส่หน่อยใส่หลายนะครับแต่ผมจะต้มเป็นเวลา ครึ่งชั่วโมงนะครับ30นาทีนั่นเอง ใส่ลงไปหลายๆนะฮะ หมูของผมประมาณ บ่ประมาณดอกประมาณ หมูของผมอะน้ำหนักครึ่งกิโลนะครับ ใส่น้ำประมาณนี้เดี๋ยวจะได้ค่อยเติมเอาไหมนะฮะ ต่อไปนะครับ เกลือครับผม ใส่ลงไปจากส่วนฟ้าหนึ่ง นี่นะฮะใส่ลงไป โอเค ต่อไปนะครับผม เครื่องนะครับเครื่องต้มเอาใส่ลงไปเลยนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะครับเดี๋ยวเรามาใส่หมูกันต่อนะครับ
A few moments later.
โอเคครับผมน้ำเดือดแล้วนะฮะ จากนั้นครับผม ใส่หมูนะครับ ใส่ลงไป โอเคครับ ผมสิต้มต่อเป็นเวลา 30 นาทีเนาะ เดี๋ยวเรามา เบิ่งนะครับผม
20 minutes later.
เอาละครับผมนะฮะเสียงอาจจะซ่าๆเนาะเพราะว่าฝนตกนะครับผมเนาะ จักหนาอีหยังหนาหนาวหนาฝนขึ้นหนาอย่างนี้ ฝนตกนะครับน้ำเดือดแล้วนะฮะนี่เฮ็ดให้น้ำมันเลยเข้มข้นนะครับเขาตอกไข่ใส่ลงไป นี่ ปุ๊บ ตอกไข่ใส่ลงไปแล้วคนครับคนเลย นี่ ถ้าผู้ใดอยากกินไข่แบบมี texture แบบมีไอ้ เขาเอิ้นหยังก็ เนื้อไข่เป็นไอ้อันนี้อยู่เขากะไม่ต้องค้นหลายก็ได้ครับเนาะอันนี้ผมค้นเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับต่อไป ต้นหอมครับใส่ลงไปเดี๋ยวเขาไปปรุงที่หลังนะฮะ ใส่ลงไปปุ๊บแล้วก็คนนะครับ โอเค การปรุงนะครับผมจะปรุงทีละถ้วยเนาะเพราะว่าอย่างตาเขาใส่ข้าวคั่วลงไปในหม้อเลย ข้าวคั่วมันจะอืดนะครับมันจะทำให้บ่อร่อยบ่แซ่บเนาะ
Okay.
อ่ะทำนี่แหละเดี๋ยวเขาก็ปิดไฟเลยครับผม ปิดไฟโอเคครับผมอันนี้ การต้มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาไปปรุงกันเลยนะครับผม เอาละครับผมนะฮะมาถึงขั้นตอนการปรุงนะครับ บักนาวครับ ใส่ลงไปฮะ ผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่หลายๆ ผู้ใดมักบ่เปรี้ยวหลายก็ใส่หน่อยๆนะครับ อันนี้ผมสิใส่ไปประมาณ สองเปียงสองเปียงนะครับสองเปียง ใส่ลงไป โอเค ต่อไปครับ น้ำปลา ใส่ก่อนหน่อยนึง พอประมาณนี้นะครับผม ต่อไปจะเป็นพริกป่นนะครับ ใส่ลงไปผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย ผู้ใดมักเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อย ใส่ลงไป เรียบร้อยนะครับผม สุดท้ายครับข้าวคั่วนะฮะ ใส่ลงไป ใส่หลายหอมหลายครับผม ที่นี่ก็คนครับผม คนก่อน โอเค สีมังกรขาดอีหยัง น้ำปลาอีก บ่ทันได้เค็ม เปรี้ยวบ่ทันได้ คือบ่ออกหรอกบักนาวก็ได้ โอ้บักนาวบ่ออกบักนาวบ่มีน้ำ ปาดใหม่ๆกัน นี่มาที่นี่ ใส่อีกเครื่องหน่วย โอเค เรียบร้อย คน คนปุ๊บซิมเบิ่งอีกรอบนึง เอาละสับนี่ละ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับผมแซ่บแล้วไป โอเคครับผม นี่นะครับ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะฮะ กระดูกหมูเนาะ เอามาซิมกันก่อนนะครับ นี่ น้ำพร้อม กำลังพอดีครับผมกระดูก เนื้อก็ นุ่มกำลังพอดีเลยนะฮะบ่เปื่อยหลาย ได้มี texture ของไข่พร้อมนี่ไข่ เห็นบ่เนาะบ่เห็นดอกเนาะ เงามาสะท้อนเอาอีกจะคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง นี่ แซ่บครับผมสุดปานจกคก แน่นอนนะฮะ กะคลิปนี้ก็จากกันไปแล้วนะครับ ผู้ใดมากก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ ทั้งเพจ Big Tiger ทั้ง Facebook นะครับแล้วก็ช่อง YouTube Big Tiger นะครับของช่อง YouTube กด Subscribe เลยนะครับผมเนาะ ฝากไว้น้ำด้วยครับเมนูง่ายๆนะฮะลองให้กินเมืองนะครับผมสำหรับมื้อนี้ครับผมไปกินข้าวแล้วนะฮะ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม ยกมือมาได้ถือถ้วยอยู่อย่ามันขวาง คำหนึ่งคำหนึ่งนี่